Double Cleansing คืออะไร มันดีอย่างไร แล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้ คลิปนี้คุณลุงจะมา review ทั้งหมดให้ฟังเลยครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับลุงโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยครับว่าเราจะมา review จะมาแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวกับคำว่า double cleansing ครับสำหรับคำว่า double cleansing นะครับถ้าเราจะแปลแบบตรงตัวเลยก็คือ double คือสองครับ cleansing นะครับก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าการล้างผิวหน้านั่นเองนั่นคือการล้างทำความสะอาดผิวหน้าแบบสองขั้นตอนนั่นเองนะครับโดยเขาจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับขั้นตอนแรกนั่นคือการใช้ cleansing ครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับนั่นคือการใช้ cleanser นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วก็ล้ำลึกมากๆจะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมประเภทไหนแล้วมันจะดีอย่างไรเดี๋ยวเราไปลงลึกกันดีกว่าครับสำหรับตัวคุณลุงเองนะครับใน Double Cleansing ขั้นตอนแรกนี้นะครับคุณลุงจะใช้เป็น cleansing ซึ่ง cleansing นะครับมันจะแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทหลากหลาย category มากๆเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวก cleansing oil cleansing milk cleansing balm cleansing water นะครับ หรือว่าจะ cleansing อะไรอื่นๆอีกมากมายครับ
อันนี้ไปเลือกตามความเหมาะสมตามสภาพผิวตามความต้องการของคุณผู้ชมแต่ละคนกันเลยนะครับส่วนขั้นตอนที่สองนะครับนั่นคือเป็น double cleansing ของแท้นะครับนั่นคือเราจะใช้เป็น cleanser ครับ cleansing ก่อนแล้วค่อยมาใช้เป็น cleanser ครับสำหรับ cleanser นะครับก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทเหมือนกับเจ้าตัว cleansing เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
โฟมล้างหน้า เจลล้างหน้า สบู่ล้างหน้านะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ผงล้างหน้านะครับ ก็มีอันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ว่าแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าเลือกตามความเหมาะสม เลือกตามความต้องการแล้วก็ budget ในกระเป๋าก็แล้วกัน
นะครับแต่ละคนก็อาจจะมีตัวเลือกมี option ที่ไม่เหมือนกันครับทีนี้เรามาถึงคำถามนะครับว่า Double Cleansing มันดีกับผิวอย่างไรครับต้องบอกเลยว่ามันดีกับผิวมากๆครับ
เคยได้ยินคำว่าผิวเรานะครับมันบำรุงมันฟื้นฟูตัวเองได้ แต่มันไม่สามารถที่จะทำความสะอาดตัวเองได้หรือเปล่าครับ มันเป็นเรื่องจริงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดผิวให้ดีมากๆนะครับเพื่อให้ผิวเรามีความสะอาดหมดจดนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะบำรุงผิวฟื้นฟูผิวได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะซึมซาบพวกสารบำรุงต่างๆนะครับที่เราใช้ต่อให้ครีมราคาแพงแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็จะซึมลงไปสู่ผิวได้ไม่เต็มที่นะ
ครับฉะนั้น Double Cleansing นะครับจึงดีกับผิวมากๆช่วยทำให้ผิวสะอาดหมดจดลดปัญหาการเกิดสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวต่างๆทุกประเภทเกิดจากความสกปรกแล้วก็การหมักหมมใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังทำให้สารบำรุงต่างๆที่เราใช้ในครีมในเซรั่มราคาแพงเนี่ยนะครับมันสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับขั้นตอนของการ Double Cleansing นะครับเหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คุณลุงต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Double Cleansing เนี่ยนะครับ
ถ้าจะให้บอกแบบลึกเลยจริงๆ คือเหมาะกับทุกคนครับ ทุกคนสามารถใช้ได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขนะครับ คือทุกคนเนี่ยใช้ cleansing ขนาดไหนใช้รุนแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าใช้แบบธรรมดา เอาปรับกับผิวให้มันมีความอ่อนโยน ให้มันมีความสมดุลกับผิวเนี่ยใช้ได้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ
แต่จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นสาย makeup สายแต่งหน้าแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าหนักแต่งหน้าหนาแต่งหน้าเบาแต่งหน้าน้อย ควรใช้ Double Cleansing นะครับหรือว่าใครที่ทากันแดดทุกวันอย่างคุณลุงเนี่ยต้องใช้ Double Cleansing นะครับบางทีการใช้แค่โฟมล้างหน้าเนี่ยนะครับปัจจุบันกันแดดมันทำออกมาได้ดีมากๆมันมีความยึดเกาะผิวได้ดีมากๆมันไม่สามารถที่จะทำความสะอาดด้วยโฟมล้างหน้าด้วยสบู่ล้างหน้าธรรมดาเปล่าๆแล้วนะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้ Double Cleansing แบบสองขั้นตอนแบบนี้นะครับหรือว่าประเภทที่สามนะครับก็คือทุกประเภทผิวเลยนะครับใครที่รู้สึกว่าผิวตัวเราเนี่ยนะครับล้างหน้าแล้วแต่มันยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดหรือว่ายังมีสิวอุดตันตามมาอยู่ตลอดนะครับลองใช้ Double Cleansing ดูผิวคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ ถัดมานะครับเรามาดู review แบบตัวอย่างที่คุณลุงใช้จริงนะครับแบบเรียวๆเลยนะครับสำหรับ Double Cleansing ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันช่วงนี้นะครับเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะครับนั่นคือการใช้ cleansing ถูกไหมครับขั้นตอนแรกเราจะใช้ cleansing ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางครีมกันแดดสิ่งสกปรกในขั้นตอนแรกก่อนนะครับส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณลุงจะใช้อยู่สองตัวหลักๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัว ทรี นะครับตัวนี้คือ ทรี Balancing Cleansing Oil นะครับตัวนี้อาจจะราคาสูงนิดนึงรู้สึกว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่คุณลุงก็ยังคงซื้อแบบมาตุนแบบต่อเนื่องนะครับบางทีไม่ได้ซื้อจากช็อปนะครับคุณผู้ชมซื้อจากคนที่เขาขายในเว็บนู่นนี่นั่นในแอปนู่นนี่นั่นทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับบางทีมันก็ยังเป็นแพคเกจจิ้งเก่าอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตกับทางแบรนด์เขาเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ดีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีนะครับแล้วก็กลิ่นคือดีมากๆมากๆนะครับแต่ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ถือว่าคุ้มมากๆในการใช้ ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็เครื่องสำอางครับแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นพวกหมวด cleansing water ครับ cleansing water นะครับก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันเลยนะครับคุณลุงจะมีประมาณอยู่หลายตัวเหมือนกันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับมี Eucerin บ้างตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้มาอย่างยาวนานมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ยังเป็นไซส์เล็กกันอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจ้าตัว Garnier Micellar Cleansing Water ตัวนี้เป็นสูตรสีชมพูนะครับแล้วก็ลูกล้างตัวใหม่นะครับนั่นคือ Dermaction ตัวนี้ก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีนะครับสำหรับในหมวดของ cleansing ก็จะจบประมาณนี้นะครับและต่อมาสำหรับขั้นตอนที่สองนะครับนั่นคือการใช้พวก cleanser ครับสำหรับ cleanser นะครับคุณลุงก็จะมีอยู่ประมาณสองชนิดสองจำพวกนะครับอย่างแรกคือเป็นพวกโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้านะครับตัวแรกที่ชอบมากแล้วก็ติดอยู่ใน Best of the Year ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Clear Nose นะครับวิตซีวิตามินซี เอ่อ Vitamin C Complex นะครับ cleanser ตัวนี้เป็นเนื้อดีมากๆครับ เป็นโฟมล้างหน้านะครับ เป็น cleanser ล้างหน้าที่ล้างแล้วให้ฟองกำลังดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี ให้ความอ่อนโยนค่อนข้างดี แล้วหลังจากล้างเนี่ยนะครับ หน้าไม่แห้งไม่ตึงไม่เอียดเลย ตัวนี้ชอบมากๆ ซื้อมาตุนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลอดที่สองแล้วนะครับ และตัวที่สองนะครับในโหมดของ cleanser นะครับ คุณลุงก็คาดว่าทุกคนน่าจะจำกันได้นะครับ ว่าคุณลุงชอบเจ้าตัวนี้มากๆ มันคือสบู่ล้างหน้าจาก บี เค Acne นะครับ อันนี้ซื้อเป็นแบบกล่องใหญ่มาเลย กล่องนึงมันมีอยู่สี่ก้อนนะครับ อันนี้คุณลุงใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งจะหมดเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมายังไม่ได้ซื้อกล่องใหม่มานะครับ แต่จะบอกว่าตัวนี้เป็นสบู่ที่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี ให้ผิวค่อนข้างเอียดครับ แต่ก็ให้ฟองค่อนข้างเยอะนะครับ กลิ่นสดชื่นเป็นกลิ่นทีทีนะครับ แล้วก็หลังจากล้างแล้ว ลดความมันส่วนเกินได้ดี ควบคุมปัญหาสิวบรรเทาปัญหาสิวได้ค่อนข้างดีก็เลยชอบ แล้วก็ใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือใช้ สอง ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือขั้นตอนแรกในหมวดของ cleansing คุณลุงจะใช้เป็นพวก cleansing oil กับพวก cleansing water นะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับ ในหมวดของ cleanser คุณลุงก็จะใช้เป็นเจ้าพวกโฟมล้างหน้า เจลล้างหน้า แล้วก็สบู่แบบนี้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็เป็นคลิปที่ดีมีสาระมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ใครที่มีปัญหาผิวล้างหน้าแล้วก็ยังรู้สึกว่า เอ้ยมันมีสิวอุดตันตามมาล้างหน้าก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดอะไรประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับไปใช้กันดูแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับว่า Double Cleansing มันดีกับผิวจริงๆนะครับ ถ้าใครได้ลองแล้วเป็นอย่างไรอย่าลืมมาแชร์อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้คุณลุงไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย